หอมดอกพุดเนาะ เป็นดอกหลายหลาย นี่เต็มต้นเลย เดือนนี้เป็นเดือนพฤษภาเนาะ ตั้งแต่เดือนเมษาหาเดือนพฤษภานี่แหละเขาเป็นดอกหลายหลายเลย นี่หอมอีก นี่เอาไปบูชาเนาะ นี่มันแม่นอันนี้มันดอกพุดพื้นบ้านเด้อเนาะ โตบ่แม่นโตแนวพันธุ์แนวโตหนึ่งมันมีจะเป็นแบบดอกจูมหั้นต่างหาก อันนี้แบบเก่าแบบแก่แบบตะกี้นะ มันจะเป็นดอกบานอยู่นี่ มันก็จะหล่นหลายเด้ นี่เต็มต้น หอมดี หอมหอม บานหลายหลายเดือนนี้นะเด้ เพิ่งก็มาอันนั้นเด้เพิ่งก็มาซอก ตอมเกสรเอาไปเฮ็ด นั่นแหละ ไปเกสรดอกไม้ ไปให้กินเกสรไปเป็นเผิ้งก็สิน้ำหวานหวานเนาะ แม่นบ่